อ่า Honda CRV Gen สี่ นะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งรีโมทสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นแบบตรงรุ่นเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กตรงรุ่นเลยครับ สั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ อ่ะนี่นะครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับ สั่งสตาร์ทสั่งดับด้วยรีโมทได้นะครับ ของเดิมจะเป็นรูกุญแจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เอาแผ่นตัวนี้มาปิด ทับไว้นะครับ อันนี้รูกุญแจเดิมนะครับ แล้วก็มาเจาะใส่ปุ่มพุชสตาร์ทตรงนี้แทนนะครับ ระบบเดิมต่างๆก็ใช้ได้นะครับ ลูกค้าจะได้รีโมทสั่งสตาร์ทแบบนี้สองตัวนะครับ ตรงรุ่น Honda เลยนะครับ พร้อมปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายเลยนะครับ เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าติดพร้อมกับจอ Android ครับ ตัวนี้เป็นจอ Android พร้อมระบบกล้องรอบคันนะครับ นะครับ ภาพคมชัด โอ้โห Full เอช ดี แบบนี้เลยครับ สนใจสินค้าล้ำๆแบบนี้นะครับ ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ